3 เกมของผู้ชายที่ทำให้คุณพ่ายในอำนาจของเขาค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือเกมฮุกหนักค่ะ เกมฮุกหนักมันเป็นยังไง ผู้ชายจะเล่นอย่างนี้ค่ะ ตลอดเลยทุกช่วงของความสัมพันธ์ ในช่วงของการเปิดเกมเดทเนี่ยผู้ชายก็ฮุกหนักอยู่แล้วเพื่อ pay attention คือต้องการที่อยากจะดึงความสนใจของคุณ แล้วก็เขาก็เลยต้องจ่ายความสนใจของเขาที่มีให้กับคุณเนี่ยเยอะๆเนาะเขาเรียกว่าฮุกหนักนึกออกไหมคะจะทำยังไงให้ผู้หญิงปรารถนาในเขาคลั่งในเขารักในเขาเขาก็มีตำราค่ะเขาไม่ใช่ว่าจะเดินหน้าลูกเดียวแบบไม่มีกลยุทธ์อะไรเลย พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับผู้ชายก็คือผู้ชายแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์อะไรก็แล้ว แต่ถ้าเขาอยากจะได้อะไรสักอย่าง หรือเขาอยากจะดูมีพลังมีอำนาจมากๆ ในความสัมพันธ์เขาจะเล่นเกมนี้ค่ะ ผู้ชายเนี่ยมีความเป็น masculine ถูกไหมคะความ masculine คือความเป็นชาย แล้วความเป็นชายของผู้ชายที่ทำให้เขาแบบเด่นชัดในด้านความเป็นชายมากที่สุดก็คือเรื่องของอำนาจถูกไหมคะเรื่องนี้ก็คือความลับของผู้ชายอีกนั่นแหละแท้ที่จริงแล้วเนี่ยผู้ชายต้องการแค่อยากจะตอบสนองอำนาจของตนเองเท่านั้นเขา pay attention หนักมากเขาจะแจกความสนใจให้กับคุณหนักมากเขาจะฮุกหนักมากเขาจะระเบิดรักใส่พวกคุณอ่ะต่อไปข้อที่ 2 ผู้ชายเล่นเกมหลอกให้อยากแล้วจากไป ก็คือเกมหายจ้อย ผู้ชายจะเล่นเกมนี้เพราะอะไรเพราะว่าผู้ชายต้องการที่จะดึงความสนใจคุณอีกเพื่อทำให้คุณสงสัยเพื่อทำให้คุณแบบ recheck เขาถ้าเป็นในเกมที่คุยที่เคยสอนผู้หญิงในจิตวิทยามหาเสน่ห์นะคะก็คือเกม push and pull แล้วก็ hot and cold นะคะก็คือผู้ชายที่เล่นเพื่อต้องการแบบครอบครองหัวใจผู้หญิงอย่างรวดเร็วก็คือเขาหนักหน่วงในช่วงแรก ๆ แล้วก็หายจ้อยไปเลย เพื่อที่จะสร้างพื้นที่ให้เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเพื่อทำให้คุณคิดถึงเขา เพื่อทำให้คุณสงสัยอะไรในตัวคุณก็แล้วแต่ว่าทำไมอยู่ดีๆคุยๆดีๆ แล้วผู้ชายหาย ผู้ชายทำดีให้มากๆอยู่ดีเขาก็เหมือนแบบลดการกระทำของเขาลงอย่างเช่นเขาไม่ค่อยว่างเลยค่ะช่วงนี้เขาหายยุ่งมากหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้ชายจะเล่นเกมหายจ้อย เวลาที่ผู้ชายหายจ้อยเป็นยังไง คุณสงสัยถูกปะคุณตามคุณรอข้อความเขา คุณลองส่งสติกเกอร์ไปหาเขาดูซิว่าเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็ได้ยินตอบกลับมาแค่คำเดียว หรือว่าแค่ประโยคเดียวทางแชทเท่านั้นว่ายุ่งอยู่ครับ เดี๋ยวโทรกลับนะครับ อะไรอย่างนี้พอเข้าใจไหมคะคุณยิ่งพ่ายเข้าไปอีกนี่คืออำนาจของผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเนี่ยสงสัยเข้าไปหนักหน่วงฉันไม่ดีตรงไหนทำให้คุณเนี่ยยิ่งหลงเข้าไปอยู่แบบภายใต้อำนาจของผู้ชายที่ผู้ชายวางระเบิดไว้ ข้อที่ 3 ผู้ชายเล่นเกมเท่เล่นเท่ก็คือไง cool cool chill chill ยังไม่ตอนนี้ยังไม่จริงจังตอนนี้ยังไม่ได้ผูกมัดตอนนี้นะ สบายๆนะ ไปเรื่อยๆครับผม นี่แหละเกมเท่ผู้ชายดูเท่ไปอีกจริงไหมคะอย่างเช่น เวลาคุณโทรไปทำอะไรอยู่คะอยู่ที่ไหน กระวือกระวาดอยากจะตามผู้ชายกลับมาเนี่ยไม่รู้เลยเสมือนว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงแบบวีนแตกแล้วตอนนี้คือเหมือนแบบหัวเพิงแบบหัวชี้ฟู แต่ผู้ชายแบบชิลครับผมเล่นเท่เป็นไงบ้างครับทานข้าวหรือยังครับคิดถึงนะครับเดี๋ยวว่างแล้วเดี๋ยวโทรหานะครับแล้วแม่งก็หายไป5วันแล้วทีนี้เป็นไงผู้หญิงแม่งเกิดความหวังจากการเล่นเท่ของเขาแล้วเขาก็เท่ไปต่อเท่แบบ cool ๆไหนบอกจะโทรมายังไม่โทรสักทีมันก็ชิลต่อมันก็ cool ต่อเล่นเท่ต่อนึกออกไหมคะเนี่ยคือการที่พวกคุณกำลังหลงในอำนาจของผู้ชายคุณรู้ป่ะเวลาที่คุณเจอผู้ชายประเภทนี้ให้คุณรู้เลยว่านี่คือเกมยิ่งผู้ชายเล่นหายเท่าไหร่คุณยิ่งตามนี่คือเกมให้คุณอยู่นิ่งๆแล้ว play back ก็คุณก็ทำวิธีเดียวกับที่ผู้ชายทำคุณก็เล่นเท่บ้าง cool ชิลๆมีโลกส่วนตัวเหมือนกันไปอิสระซิไปช้อปปิ้งไปอะไรอีกคือเล่นชิลๆเล่นเท่ๆบ้างนะคะแล้วก็ทำตัวหายจ้อยบ้างคุณก็ต้อง play back อะนึกออกไหมย้อนศรกลับขึ้นไปมีหญิงอื่นคุยปะเนี่ยแทนที่จะถามแบบนี้ไม่เอาไม่ถามเล่นเท่คุยแบบ cool ๆไปเลยเสมือนว่าเราไม่ได้สนใจอะไรเขาขนาดนั้นจะโทรก็โทรไม่โทรก็ไม่เป็นไรให้เล่นเกมแบบนี้ค่ะไปเล่นเหนือด้วยกันในคอร์สสวยพิฆาตคุยที่สอนในนั้นเยอะมากมีวิชาที่เจ๋งๆอีกเยอะเลยอันนี้แค่แบบแค่เศษ 0.001 ในส่วนล้านของความแพง <laughs> ไปพัฒนาศักยภาพตนเองแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการพัฒนาศักยภาพความสัมพันธ์ด้วยสวยพิฆาตสอน10โมดูลใหญ่ๆด้วยกันที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีระดับขั้นกว่าเหนือกว่าเจ๋งกว่าใช้พลังอำนาจด้านมืดของพวกคุณให้เจ๋งๆเห็นไหมคะเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อไม่ใช่แบบโอ้เป่าทีเดียวก็ล้มตึงแล้วไม่ใช่อย่างนี้แล้วก็ไปเรียนจิตวิทยามหาเสน่ห์ด้วยนะคะก็จะเสริมกำลังให้คุณเนี่ยเล่นพิฆาตได้เจ๋งขึ้นไปอีกพวกผู้หญิงที่เย้ายวนผู้หญิงที่มีมหาเสน่ห์ผู้หญิงที่สามารถเล่นคูลๆเท่ๆได้มีมหาเสน่ห์นะคะเพราะฉะนั้นมหาเสน่ห์ก็คือจะเสริมอำนาจให้กับคุณด้วยเช่นกันคุณมีมหาเสน่ห์โคตรสูงเลยครูบอกเลยไม่งั้นครูสอนพวกคุณไม่ได้นะคะจิตวิทยามหาเสน่ห์ 15,900 ค่ะจากราคาเต็ม 25,900 เดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สนะคะ